สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีข่าวร้อนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกฎวีซ่าทำงานในอังกฤษ ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากค่ะ เพราะแทนที่จะเปิดรับแรงงานที่มีทักษะ กลับกลายเป็นว่ามีคนใช้ช่องทางนี้เพื่อขอลี้ภัยแทน แล้วเรื่องนี้จะกระทบยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้อังกฤษมีวีซ่าแรงงานที่มีทักษะนะคะ เรียกว่า Skilled Worker Visa สำหรับแรงงานต่างชาติที่เข้ามาทำงานในอาชีพที่ขาดแคลนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บุคลากรทางการแพทย์ วิศวกร หรือแม้กระทั่งงานแคร์นะคะ แต่หลังจากที่มีกฎเปลี่ยนแปลงค่ะ กลับมีคนจำนวนมากใช้ช่องทางนี้ เดินทางเข้ามาแล้วขอลี้ภัยแทนค่ะ สิ่งที่น่าตกใจก็คือในปี สองพันยี่สิบสอง มี ห้าสิบสาม คนที่ใช้วีซ่านี้แล้วในการขอลี้ภัยนะคะ แต่ปรากฏว่า สิบ เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ พุ่งเป็น ห้าพันสามร้อย คนค่ะ หน่วยงานตรวจสอบของอังกฤษบอกว่า รัฐบาลไม่คาดการณ์เรื่องนี้มาก่อน และตอนนี้ต้องรีบแก้ปัญหาด่วนเลยนะคะ โยนของเล่นทิ้งหมดเลย เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่า สมมุติว่าถ้าเกิดว่าขอลี้ภัยแล้วจะเป็นยังไงต่อนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการยื่นเรื่องขอลี้ภัยแล้วขั้นตอนแรกก็คือ รอการพิจารณาค่ะ หลังจากยื่นคำร้องผู้ขอลี้ภัยจะต้องรอการพิจารณาจากกระทรวงมหาดไทยหรือว่า Home Office ซึ่งอาจใช้เวลาประมาณเดือน หรือว่าเป็นปีเลยนะคะ แล้วก็ระหว่างรอนะคะ พวกเขาจะได้รับที่พักฟรีค่ะ แล้วก็เงินช่วยเหลือรายสัปดาห์ แต่ไม่สามารถทำงานได้ มีผู้ติดตามหม่อมใน YouTube นะคะ เข้ามาคอมเมนต์ บอกว่าโรงแรมใกล้บ้านตอนนี้เนี่ยปิดให้กับผู้ลี้ภัยพักอาศัยอยู่ก็คืออย่างนั้นเลยนะคะทุกคน แล้วทีนี้เนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่ายื่นเรื่องไปแล้ว ได้รับการอนุมัตินะคะ ก็จะได้รับสถานะผู้ลี้ภัยค่ะ แล้วก็สามารถอาศัยทำงานในอังกฤษได้นะคะ สามารถสมัครขอสัญชาติอังกฤษได้หลังจากอยู่ครบระยะที่กำหนดด้วย แต่ถ้าเกิดว่าถูกปฏิเสธ ผู้ลี้ภัยอาจต้องอุทธรณ์นะคะ หรือว่าส่งตัวกลับประเทศต้นทาง ถ้าไม่เดินทางกลับตามกำหนดอาจถูกเนรเทศนะคะพูดง่ายๆก็คือระบบที่ตั้งใจจะช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน กลับถูกใช้เป็นช่องทางลี้ภัยซะอย่างนั้นนะคะ นี่เลยเป็นเหตุผลที่รัฐบาลอังกฤษกำลังเตรียมร่าง White Paper หรือว่าเอกสารแนวทางปฏิรูป ซึ่งคาดว่าจะออกช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ เพื่อจะจัดการปัญหานี้ให้เด็ดขาดนะคะ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงคะควรทำกฎนี้ให้เข้มงวดขึ้น หรือว่าควรเปิดโอกาสให้คนที่ต้องการลี้ภัยจริง เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารนะคะทุกคน เพราะว่าเราพูดถึงค่าวีซ่า พูดถึง Skill Visa Worker Visa เมื่อวันก่อน แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีข่าวนี้นะคะ ซึ่งได้รับการ complain ขึ้นมานะคะว่า พอเข้ามาเป็น Skilled Worker Visa แล้ว แล้วก็ไม่ได้วีซ่าทำงาน สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นผู้ลี้ภัยนะคะ แล้วก็อาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษ แบบกินฟรีอยู่ฟรีเลยนะคะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ กับ M Family Life in the UK ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ